สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง บักหล่าหมอนกิ่วเนาะฝากไว้อีกสักหนึ่งประเด็นนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะนะครับ กับพระอนุชิต หรือว่าช่อง อา ชิดปากแปรนะครับ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ของลุงพลนะ นะครับ อันนี้ก็ต้อง ว่าไปตามกระบวนการเนาะนะครับ แนวทางที่จะ พูดคุยนั้นท่าน ก็ได้ ชี้แจงออกมาแล้ว นะครับ ว่าจะยังไง นะครับ อย่างที่บอกนะครับ การที่เรา ออกมาพูดนะบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เป็น มีโทษมหันต์นะครับ บางทีมันก็มี คุณกับเรานะครับ สร้างรายได้ให้กับเรา แต่การที่เราจะไปพูดโน่นนี่นั่น เราก็ต้อง ใช้สตินิดนึงเนาะ ใช้สตินิดนึงเพราะว่าการหมิ่นประมาทเนี่ยมันก็จะมีลำดับขั้นนะครับ จากบุคคลธรรมดาไปจนถึงนู่น นะ มาตราอะไรที่สูงสุดนะที่เขา โดนโดนกันอยู่นะ นะครับ หรือว่าไล่ไปนะครับ หมิ่นคนธรรมดาหมิ่น คนมีชื่อเสียงหมิ่น นายกหมิ่นโอ้นะครับมีลำดับชั้นเยอะแยะถึงขั้นหมิ่นพระมหากษัตริย์นะ นะครับ ก็ระวังนะเราต้องระวังคำพูดนะครับ การที่จะใช้วาจาไปถึงบุคคลที่สาม ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปพูด นะครับ ผมเองก็ได้ดูนะได้ดูนะครับ ผมก็ เงียบนะเงียบ มันมันไม่รู้จะไปพูดยังไงนะนะครับ เรื่องพวกนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นอ่า เขาเรียกอะไร กัมมุนีวัตตีโลโกนะครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนาะ ใครพูดอะไรทำอะไรไว้ เดี๋ยวมันก็ได้รับ <coughs> ผลกรรมที่จะตามมาอยู่แล้ว ผมก็คิดไปอย่างนี้นะครับ ใช้สติเพราะผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ ชอบนั่งสมาธิ นะครับ เราก็จะได้ไม่หลุดนะนะครับ เราก็จะดึงกลับมาได้นะครับ พุทโธ พุทโธนะ ถ้าใครสนใจที่จะ รู้เรื่องของสมาธิก็คุยกันได้นะครับ ผมก็เป็นศิษย์ของ หลวงพ่อวิริยังสุรินโทรนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เรา นะครับผ่อนคลายนะ อย่าไปคิดอะไรมากโลกนี้นะครับ สุดท้ายก็เอาไปไม่ได้ นะครับ อย่างที่เขาบอกกันแหละนะครับ <coughs> มาแต่ตัว เดี๋ยวก็ไปแต่ตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมบัติโลกนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นของเรา นะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง อ่า เขาเรียกอะไร มัชฌิมาปฏิปทานะ ทางสายกลางบ้าง นะครับ บางทีก็ต้อง มี คอมเมนต์นิดหน่อยนะ คอมเพลนนิดหน่อย ไม่เป็นไร แต่อย่าไปเอ่ยชื่อเอ่ยนาม หรือว่าไปกระทบกระทั่ง ทำให้เขาเสียหายอะไรมากมาย พูดได้นะครับ ความจริง อย่างที่ผมบอกว่าความจริงที่มัน ออกข่าวไปแล้ว เราก็ มาทบทวนนะ ถือว่ามาทบทวนเหมือนมาทบทวนบทเรียนเนาะ นะครับ ถ้าแนวทางการต่อสู้ของพระอนุชิตนี่ก็คงจะ สึกออกมานะครับ คดีมันก็มีอยู่ไม่กี่ทางนะนะนะครับ ก็รับผิด นะครับ หรือว่าต่อสู้ หรือว่า หาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ หาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมี นะครับ วัยวุฒิคุณวุฒิวุฒิภาวะหน่อยนะ คนใหญ่คนโตก็ไปคุยนะครับกับท่าน ผมคิดว่าก็น่าจะ อารมณ์อร่วยเนาะ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ